ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ ประวัติความเป็นมาของประเพณีขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล โดยถือเอาคติจากวรรณคดีและความเชื่อ เพื่อเป็นสิริมงคล ในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นั้น จะทำแบบพอเป็นพิธี หรือเป็นพิธีใหญ่ มีการทำบุญเลี้ยงพระ ก็แล้วแต่ฐานะของผู้เป็นเจ้าของบ้าน การทำแบบพอเป็นพิธีนั้น เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีที่หาไว้ หัวหน้าครอบครัวก็อัญเชิญพระประจำบ้านไปประดิษฐานไว้ที่บูชา จุดธูปเทียนบูชา อธิษฐานขอคุณพระคุ้มครอง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หรือจะนิมนต์พระสักรูปหนึ่ง มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ตามห้องต่างๆ ก่อนขนของเข้าไปอยู่ พิธีก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนการทำแบบมีเลี้ยงพระ ก็ให้เจริญพระพุทธมนต์ แล้วถวายภัตตาหาร หรือเพิ่มการตักบาตร หัวหน้าครอบครัวจุดธูปเทียนรับศีล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ต่อจากนั้นทุกคนในพิธีเข้ารับพรมน้ำมนต์จากพระสงฆ์ผู้เป็นประธาน ขณะนั้นพระสงฆ์องค์อื่นจะเจริญมงคลพระคาถา เสร็จแล้วให้คนสองคนช่วยอุ้มบาตรน้ำมนต์และบาตรทรายพร้อมแป้งกระแจะสำหรับเจิม นำหน้าพระสงฆ์หนึ่งรูป ไปพรมน้ำมนต์ตามห้องต่างๆ ถ้ามีการเจิมประตูบ้าน ก็นิมนต์พระท่านให้ทำในโอกาสนี้ ก่อนจะไปโปรยทรายรอบบริเวณบ้าน ถือเป็นมงคล ว่าเป็นทรายเงินทรายทอง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ขับไล่ภูตผีปีศาจ ถือเป็นอันเสร็จพิธี ส่วนประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ของไทยอีสานนั้น เป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของคนอีสาน ในการขึ้นบ้านใหม่ เมื่อเจ้าของบ้านดูฤกษ์และได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ก็จะบอกญาติสนิทมิตรสหาย เข้าร่วมในพิธีขึ้นบ้านใหม่ โดยพ่อพราหมณ์จะเป็นผู้นำขึ้นบ้านใหม่ แบ่งพราหมณ์ออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าที่เก่า และอีกฝ่ายเป็นเจ้าของบ้านใหม่ที่มาขออยู่อาศัย ทั้งสองฝ่ายโต้ตอบกันเป็นผญา เมื่อโต้ตอบเรียบร้อยแล้ว จึงอนุญาตให้ขึ้นบ้านได้ และให้เตรียมใบตองกล้วย แล้วนำหินลับมีดขนาดใหญ่มาวางทับ เพื่อให้คนที่มาบ้านล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านใหม่ เพื่อความผาสุกของครอบครัวตลอดไป
การที่ได้ ทำขึ้นมาก็เฮาก็หาฤกษ์หายามดีแล้ว เวลาขึ้นเฮาก็หามื้อหาฤกษ์หายามดีคือเก่าคือเป็นวัน อ่าอมุตตโศกวันสิทธิโยกวันที่เป็นมงคล คือบ่ให้มันเป็นถือวันหลบวันจม คือพ่อแม่เฮาถือมากก็ว่า ถ้าถือวันจมมันก็คือจมนี่มันบ่มีการฟู่เลยล่ะ ถ้าวันฟู่นี่มันเหยียบลงมันก็ฟู่เพิ่นว่าจังซี่เฮาก็เลยว่าวัดเป็นความเป็นมาเพิ่นก็อยากให้เอามือดี คือให้ผู้ที่พักพาอาศัยไปพักพาอาศัยมาอยู่มันบ่แม่นอยู่ได้มือมือหนึ่งวันเดียวอยู่จนตลอดชีวิตบางท่านบางคนก็บ่มีโอกาสสิเฮ็ดอีกเงินทองบ่มีจังซี่แหมเพิ่นก็เลยว่าเน้นตัวนี้ ให้นะให้มันเข้า ในหลักการของอ่าของ มันมันมีทั้งทั้งพุทธทั้งธรรมเนาะอยู่นำกันพวกเฮาใส่เบื้องบนที่เฮาเฮ็ดมาเพื่อว่าให้มันเป็นสิริมงคลก็คือปลุกบ้านนี่ก็ต้องหามื้อ
ก็เลยถือว่าจุดนี้
หาเดือน ปลุกขึ้นแล้ว ปลุกขึ้นแล้วก็หามื้อ มื้อขึ้นอยู่ หอตาหรือบ้านหลังใดก็ตาม ถ้าเป็นประเพณีอยู่นี่แล้วจังมือคำหนึ่งจังซี่ คำหนึ่งสร้างแก้วขึ้นสู่ห้องคำสองคำผีพังฟังลำปาสาสามคำล่างมือถาค่อยกินสี่คำปลายตีนตกตากแดด ห้าคำผีแวดล้อมระวังเอาหกคำลงสะโพกไม่ค่ายเจ็ดคำเคาะอยู่หนาถึงตนเก้าคำสืบเสียนพญาล่ามสิบคำหาความห้ามบ่ให้นี่สิบคำนี่มันดีเพราะว่าความห้ามหมายความว่าความบ่ดีบ่มีในมือว่าสิบคำโดยมากก็จะจะถือเอาคันถ้าบ่ถือวันแข็งวันเป็นวันอังคารเฮาก็ต้องเว้นนี้ เออสิบคำความคำ คำกังวลบ่แล้วคือคือมันบ่มีแนวบ่ดีวัน เออ สิบเอ็ดคำที่ให้เกิดเป็นดีเกิดเป็นดีเนี่ยเขาเจ้าก็ถือเอา เอ่อสิบเอ็ดคำที่ให้เกิดเป็นดีสิบสองคำบ่มีดีจักอย่างสิบสามคำเพื่อราชชมพู่ตัวนี้เขาเจ้าก็เอา สิบสิบสิบสี่คำผีปองขาสิบห้าคำถึงแม่ไหว้หลวง อันนี้เขาก็ตัดออกเข้าใจว่ามันมีโค้งอยู่โค้งโค้งขึ้นบ้านโค้งสร้างเฮียนสร้างหยังที่เขาเจ้าที่ถือเอาว่ามันเป็นเช็ด คือเอาโค้งสร้างแก้วเป็นหลัก
มีมีข้อห้ามในการ
วันเต็มวันตาย
มีการขึ้นบ้านใหม่บ่จ้า
เอ่อการขึ้นบ้านไม่ที่ให้มันถูกต้องอีหลี เฮาก็หาทางหาทิศคือกัน ก่อนสิขึ้นเฮาก็หาว่า สี่ห้าหกตกไปอุดรคือผีมุนีผีด่าน ผีด่านเฮาห้ามหันหน้าไปใส่เขา เอ่อ สี่ห้าหกตกไปอุดรเดือนนี้เขาอยู่พี่อยู่เดือนคือมันสิเข้าไปเดือนสี่ อุดรอยู่พี่แม่นบ่ สี่หกตกไปอุดรเจ็ดแปดเก้ายับเข้าบัวละห้า สองเดือนเขาย้ายวันต่อ สี่สิบสองยับลงทางใต้ เนี่ยมัน เออมาใส่นี่ มันเป็นสี่ เข้ากระถือคือกัน คือนาคดิน อ่านาคดินเพิ่นก็ถือคือกัน สี่ห้าหก หัวตกท้องออก อ่าหัวตกท้องออกหมายความว่าหัวตกหัวตกเอ่อไปตะวันตก ท้องออก คือท่านต้องศึกษานำการนาคนำการที่สร้างสร้างเฮือนสร้างดินนี่ สิสิปิ้นเสาไปเสาไปทางไหน ยกปลายเสาขึ้นมาลักไอ้ลักเอ่อเสาแหกเสาขวน คือให้ปักเสาแหกแรกเสาขวน เฮ็ดจังไดจังสิเข้าพิธีในการสิเป็นเสาแหกแรกเสาขวนขึ้นมาได้ เฮาก็เลือกเอาต้นที่มันอยู่เทียบทิศเหนือแต่หมายความว่าทางนี้ทางทิศเหนือทางทิศตะวันออก เฮาก็สิไล่เอาจากต้น ต้นเสานี่คู่นี่จังซี่นะเป็นเสาแหกเสาขวนสิบ่เอาบ่เอาเสาศูนย์เด้ เอาเสานี่กับเสานั้น เป็นเสาแหกเสาขวน เสาแหกเสาขวนน่ะ เสาที่เป็น มงคลในบ้านนี้ ถือว่าเขานี่เป็นผู้ใหญ่เกิดก่อนหมู่ ถือเอาจังซี่ ก็เลยได้เฮ็ดจังซี่บ้านนี้ คันเฮ็ดขึ้นมาแล้วบ้านนี้การสิสิไปขึ้นบ้านใหม่นี่ เฮาก็หามือคือกันกับมือปลุก หามือดี เข้าใจบ่ แต่ว่าเข้าใจเนาะ แล้ววันนี้ การสิขึ้นเฮาก็ต้องไปหา หา สิ่งของที่เฮาสิขึ้น คือมีสาดมีเจียมีหมอนมีหอบอ่ามี เครื่องอยู่ของกินให้ครบ เตรียมไว้ มีสาดมีน้ำน้ำเต็มเต้าเข้าเต็มกองไปตั้งไว้ข้างในเฮือนไว้ห้องสิขึ้น เฮาต้องจัดเตรียมไว้ เรียบร้อยหาบ่อนยางบัดนี้ หาพี่น้องมา มาถือสาดซื้อเสื้อหาบเอาเงินเอาทอง หาบเอาแนวสีคำสีคูนเครื่องคำของคูนของยิบของกิน ให้ย่างได้เด้มองล้อขางเฮียนนี่ให้เวียนได้เด้บ่แม่นสิย่างไปตำสิมาเอาโลดเด้ต้องให้มันย่างได้ลุลวง
ทะลุทะลุ
เออรอบรอบรอบได้เลยรอบถึงสามรอบ
รอบบ้านรอบบ้าน
รอบสามรอบแล้วว่าก็สิมีเจ้าของพ่อใหญ่พาเว้ย บ้านหลังนี้เนี่ยมาอยู่แล้วมันสิคำสิคูณบ่มานอนเสียงให้เบิ่งแหน่สิเขาเจ้าก็มีแต่ก็ต้องมีไข่ แม่นบ่หั่นปูสาดลงปูเสื้อลงเจ้าของบ้านนอนข้างหนึ่งเฮานอนข้างหนึ่งเอาผ้าคล้อมหัว แล้วก็ หันไปทางทิศที่เฮาต้องการกับที่เฮานอน งูนะงูคนก็ตั้งเต็มเลยล่ะงูขึ้นมาแล้วขึ้นบ้านแล้วก็ตั้งเต็มอยู่หั่น พิธีของเฮาก็ทันแล้วแม่นบ่ เอาเชิญเทพมาแล้วเฮาก็ แบบว่าเฮาก็ต้อง เสี่ยงให้เขา เขาแต่งค่ายก็แต่ง เสี่ยงค่ายแต่งค่ายก็เสี่ยง คือเสี่ยงนี่หมายความว่าเสี่ยงเอาแนวดีล่ะมันต่อไป ฝากความหัวแล้วก็ทำพิธีนอนประมาณสมควรก็ หมูเป็นไก่ก็ขันแน่ มันเด็กมันขอนที่แจ้งไปยังไงทำท่าขันไก่ ก็เด้อแกแกแดงเฮาก็สิโอ้ เอ่อเจ้าของบ้าน ผู้ซื้อว่าจังซั่นจังซี่ลุกขึ้นได้ไหมละ มันสวยแล้วมันแจ้งแล้วเฮามานอนนี่ เออเฮาก็ ลุกขึ้นมาสิมาเบิ่งว่ามันแจ้งแล้วไปช่วยหน้าช่วยทาง ย่างไปทางด้านตะวันตกเอาผ้านี่บ่ต้องเว้ากับผู้ใดให้ก้มหัวแล้วก็ไปสิดในสิ่งที่บ่ดีออกทางหน้าต่าง สิดออกแล้วก็บอกกลับเข้ามา กลับเข้ามาก็มานั่งเสื่อหม้องที่เขาเจ้าปูไว้ เป็นไดน้อเขาเจ้าก็สิถามแม่นบ่ พ่อใหญ่พาม นอนเสี่ยงให้ลูกให้หลานเมื่อคืนฝันดีบ่ แจ้งให้ลูกหลานฟังแหน่ เป็นตะคำตะพูนบ่บ้านหลังนี้มาอยู่แล้ว มาแล้วมาอยู่แล้วมานอนมาขึ้นแล้ว สิมีโศกมีไส้บ่ หรือเป็นจังไดพอพามแจ้งฟังเนี่ย อันนี้ให้ต่างหน้าต่างเฮาก็สิว่าโอ้ย นอนเมื่อคืนนี่ฝันดีฝัน ขึ้นฝันตอนแรกนอนลงไปฝันลุกขึ้นมาเมียขึ้นมา ก็ฝันดี ฝันหาว่าฝันว่ามีมีตาผาขาวเฒ่าเพิ่นเดินทางมาฮอดเพิ่นนักยกเขาปั้นปลาปิ้งก่อนใส่มือคันแม่นฝันจังซี่ก็ตามแต่เก่าก็ บ้านหลังนี้อยู่แล้วก็อยู่จะจะอยู่พักคุ้มซุ่มเย็นสิบ่ได้อึดแต่อยาก สิเป็นคนโชคดีมาอยู่บ้านหลังนี้สิมีอายุมั่นขวัญยืน บาทที่สองต่อลงไป นอนลงไปก็ฝันอีกเฮาก็ว่าไปตาม ที่แนวมันดี ที่เฮียนมากคือกันบ่แม่นว่าเอาโลดเด้แม่นบ่ เออเองซั่นนั่นน่ะเออฝันว่า อ่าหากมี นางนาฏน้อยจุงเข้าบ่อนนอนอันนี้เพิ่นก็ว่าเงินทองของเขาสิหลังเข้ามาไหลเข้ามาเฮียนหลังนี้บ่ได้ขาด อันใดก็สิบ่อึดบ่ได้อยาก สิไหลเข้ามาโฮมมัน มีแต่แต่คนถือว่าเป็นดีหมด บ้านหลังนี้จะเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วจะมีโชคมีชัยอยู่แล้วจะบ่มีโทษหานห้านให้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 เพิ่นก็ไล่บ่มีสิมีแต่สิ่งดีๆแล้วคันฝันจังซี่ ว่ามันเสี่ยงได้อยู่ล่ะพอพามเสี่ยงก็ว่ามันได้ ดีคักเขาก็ว่าไปอันใดมันดีมาเฮา มันดีอยู่กับปากแม่นบ่สิ่งอันนี้ว่าต่อไปให้ดีให้หยังเฮาก็ดีว่าดีว่าดีหมดทุกคนมันบ่มีขี้ร้ายเด้แม่นบ่ผู้นี้ก็ว่าผู้นี้ก็ว่าดีคือดีดีผู้นี้ก็ดีดีหมดมันก็ ดีมันบ่มีซัวแล้วบาดมันมีแต่แซ่บก็สิชื่อไว้จังซี่ อันนี้เพิ่นมันได้ว่า ให้เว้าในสิ่งที่มัน เว้าให้มันเป็นสิ่งเว้าให้มันเป็นมงคลแม่นบ่ คือเว้าให้มันเป็นมงคลนี่ก็หมายความว่าเขาก็ให้เว้าความดี นั่นล่ะเฮาก็ถือเอาตรงจุดนี้ ถ้าเว้าว่ามันยาวอยู่ที่ของตาเพราะว่าตามันก็ประสบมาหลายแม่นบ่หั่นน่ะ เออนี่ล่ะการที่เป็นเอ่อเฮาก็สิมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลา พวกขึ้นมาแจกเงินแจกทองให้เขาเจ้า เออ เพราะว่าเขาเจ้ามาร่วมผู้ละบาทสองบาทผู้สี่แสนห้าแสนก็ว่าไปห้าบาท
ค่ะ
ว่าไปเฮ้ยห้อยขึ้นอาจารย์
ห้าแสน
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉัน